สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส หรือว่าบริษัท ยี่สิบสี่ Con and Supply จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส ก็ถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่นะครับที่เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยยังไม่นานเลย ประมาณอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งก็เข้ามาเทรดในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ โดยที่ ไอ พี โอ เข้ามาในราคา สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาพาก็อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮากันอยู่พอสมควรนะครับ ในช่วงที่เข้ามาเทรดวันแรกๆนะครับ วันแรกเนี่ยรู้สึกว่าราคาก็ขึ้นไปชน ceiling เลย แต่พอมาในวันถัดมานะครับ ราคาหุ้นก็ถูกแรงเทขายออกมานะครับ จนราคาก็ลงมาติดฟอร์ในอีกวันหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นราคาของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส ก็มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ คำถามก็คือทำไมราคาของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส ถึงมีรูปแบบประมาณนี้นะครับ เพราะว่าวันแรกเนี่ยราคาขึ้นไปชน ceiling แทนที่วันที่สองเนี่ยราคามันน่าจะไปต่ออะไรแบบนี้ เหมือนหุ้นตัวอื่นๆนะครับ ที่วันแรกเนี่ย ceiling วันที่สองก็ ceiling อะไรแบบนี้นะครับ โดยที่ในคลิปนี้นะครับ ก็เลยจะพาเพื่อนมาดูว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เอาแบบคร่าวๆเลยนะ เริ่มต้นเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส หรือว่าบริษัท ยี่สิบสี่ Con and Supply จำกัดมหาชน เขาดำเนินธุรกิจอะไรนะครับ ลักษณะธุรกิจของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส เนี่ย เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ปรับอากาศและระบายอากาศของแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการให้บริการรับเหมาติดตั้งระบบวิศวกรรมประกอบอาคารต่างๆแบบครบวงจร ซึ่งงานที่เขารับให้บริการนะครับ ก็จะมีตั้งแต่งานระบบปรับอากาศ งานระบบไฟฟ้าและสื่อสาร งานระบบสุขาภิบาลและป้องกันอัคคีภัย แล้วก็งานติดตั้งฉนวนกันเสียงนะครับ รวมไปถึงในส่วนงานอื่นๆที่ลูกค้าเรียกใช้บริการจากลักษณะการดำเนินธุรกิจของตัวบริษัทนะครับ รายได้ส่วนใหญ่ของตัวบริษัทเนี่ย มันควรจะต้องมาจากรายได้จากการจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ที่เขามีการนำเข้ามา แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึงในส่วนของเอ่อค่าเงินบาทที่อ่อนค่า ก็เลยมีผลทำให้เราก็จะเห็นว่ารายได้จากการจำหน่ายอุปกรณ์นะครับ ในปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนรายได้ก็เลยปรับตัวลดลงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของงบปี หกสี่ เราก็จะเห็นว่าสัดส่วนรายได้ส่วนใหญ่นะครับของตัวบริษัทเนี่ยก็มาจากรายได้จากการก่อสร้าง ซึ่งมีสัดส่วนรายได้ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รายได้จากการจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็มีสัดส่วนรายได้ประมาณ สาม สิบแปดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกที่เหลือนะครับก็จะเป็นรายได้อื่นๆ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงที่ยังไม่มีโควิด สิบเก้า นะครับเราก็จะพบว่าในส่วนของรายได้จากการจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายได้จากการก่อสร้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆจากตรงนี้ก็มองว่าเป็นความเสี่ยงได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อการนำเข้าสินค้าของตัวบริษัท และถึงแม้ว่าณตอนนี้นะครับโควิด สิบเก้า จะเริ่มไม่น่ากลัวแล้ว การเปิดประเทศอะไรพวกนี้นะครับส่งผลทำให้การนำเข้าเนี่ยก็น่าจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะครับแต่ว่าตัวบริษัทก็ยังเผชิญกับในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่า ซึ่งพอค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับเวลาที่เราจะมีการนำเข้าสินค้าเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินบาทที่เพิ่มมากขึ้นนะครับในการที่จะไปซื้อสินค้าสิ่งนั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการนำเข้ามาด้วย สำหรับรายได้รวมของตัวบริษัทคร่าวๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบถึงหกร้อย ล้านกว่าบาท กำไรขั้นต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ล้านกว่าบาทส่วนกำไรสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบ ล้านกว่าบาท โดยที่ในงบครึ่งปี หกห้า นะครับตัวบริษัทก็มีรายได้รวมประมาณ สี่ร้อยหกจุดเจ็ดแปด ล้านบาท ซึ่งเมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท โดยที่อัตราการทำกำไรสุทธินะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆต่อปีนะครับจะมีบางปีที่ปรับตัวขึ้นไปสูงถึงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งก็ถือว่าอัตราการทำกำไรก็ค่อนข้างต่ำอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในงบครึ่งปี หกห้า เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าสาม ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้าจุดสามเก้า ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เท่านะครับก็ถือว่าตัวบริษัทณตอนนี้ก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะนะครับถ้ามองกันในมุมมองของบริษัทขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเมื่อเราไปดูในส่วนของวัตถุประสงค์ในการใช้เงินจากการ ไอ พี โอ ในครั้งนี้นะครับก็มีแค่ข้อเดียวนะนั่นก็คือเป็นเงินหมุนเวียนภายในบริษัทนะครับในการประกอบธุรกิจโดยปกติของเขา ไม่ได้มีการนำมาชำระหนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็ ถือว่าตัวบริษัทก็ยังแบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการนำเงินมาชำระหนี้ นี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส ทีนี้นะครับจากการที่ราคาวันแรกเนี่ยปรับตัวขึ้นไปจนชนซิลลิ่งนะครับแล้วก็วันที่สองราคาก็ปรับร่วงลงมาจนถึงระดับฟลอร์นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของลักษณะธุรกิจนะครับเราก็จะเห็นว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเหมือนว่ามีโอกาสที่จะมีคู่แข่งเข้ามาได้ค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นธุรกิจที่ทำได้แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างรายได้ยังไม่นิ่งด้วยนะครับอันนี้ผมอาจจะมองว่าเป็นความเสี่ยง และก็รวมไปถึงในส่วนของอัตราการทำกำไรนะครับที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่พอสมควร จาก สองสาม ปัจจัยนี้นะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่าหุ้นตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นมาก ต่อมาในเรื่องของราคา ไอ พี โอ ที่ระดับ สามบาทสี่สิบ สตางค์นะครับราคาพา ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะ ถามว่าราคา ไอ พี โอ แพงไหม ถ้าเราไปดูในส่วนของระดับ พี อี ที่ทางตัวบริษัทนะครับมีการชี้แจงออกมาในหนังสือชี้ชวน เขาระบุว่าค่า พี อี ของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด เท่า จากระดับค่า พี อี ตรงนี้นะครับที่เขามีการรายงานออกมาส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร นี่แค่ขนาดราคา ไอ พี โอ นะครับยังค่า พี อี ถึงระดับประมาณ สี่สิบแปด เท่า ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะพอมีแกลบให้ได้ทำกำไรกันหรือเปล่านะครับในวันที่เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยวันแรกและเมื่อผมลองเอากำไรในงบปี หกสี่ นะครับมาคำนวณใหม่ก็คือนำมาหารกับ จำนวนหุ้นหลังจากที่ ไอ พี โอ แล้วก็คือ สามร้อยสี่สิบ ล้านหุ้นนะครับก็จะได้กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณ สี่ สตางค์กว่าๆต่อหุ้น เอามาหาค่า พี อี กับราคา ไอ พี โอ ก็คือ สามบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ ก็พบว่าเราก็จะได้ค่า พี อี อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เท่าเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นี่เองนะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ราคาของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส เนี่ยมันไม่ควรที่จะขึ้นไป ceiling ได้เลยนะครับตั้งแต่วันแรกโดยที่เมื่อเราคิดค่า พี อี ตอนที่ราคาของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส นะครับขึ้นไปชน ceiling โดยยึดจากงบในปี หกสี่ เราจะพบว่าค่า พี อี ของตัวบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก เท่าเลยทีเดียว มันก็เลยน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ราคามันไม่ควรจะไปต่อได้อีกนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูหุ้น ไอ พี โอ ตัวอื่นๆที่เขามีการชน ceiling หลายๆครั้งนะครับในวันแรกๆที่เขามีการเข้ามานะเราจะเห็นว่าค่า พี อี ของแต่ละบริษัทนั้นๆนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะชน ceiling ถึง สามสี่ ครั้งเนี่ย พี อี ก็ไม่เกิน สามสิบสี่สิบ เท่าเลยนะ มันน้อยบริษัทมากที่ค่า พี อี จะขึ้นไปแตะถึง หนึ่งร้อย เท่านะครับซึ่งในปัจจุบันราคาของหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส นะครับก็ปรับตัวลงมาอีกแล้วเมื่อวานนี้นะครับปิดอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ค่า พี อี ณ ปัจจุบันของเขาก็คือ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเก้า เท่านะครับซึ่งก็ยังถือว่าค่า พี อี ของตัวบริษัทยังสูงอยู่เลยนะ ก็เรียกได้ว่าแพงแล้วแพงอีกนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะมีการปรับตัวลงมาก็ตาม โดยที่หุ้นตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าเขามีการ ไอ พี โอ ออกมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่ ไอ พี โอ แล้วนะครับ ซึ่งพอผมมาดูในส่วนของอัตรา free float ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้หลังจากนี้ไปนะครับ แนวโน้มราคาของตัวบริษัทจะมีทิศทางเป็นยังไง เราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ณตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ในอนาคตกำไรของตัวบริษัทอาจจะเพิ่มขึ้นมาก็ได้ พอมันเพิ่มขึ้นมามันก็อาจจะทำให้ค่า พี อี ของตัวบริษัทน่าจะลดลง น่าจะทำให้ราคาของตัวบริษัทนั้นอาจจะสมเหตุสมผลก็ได้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ